สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Yummy Food วันนี้เบลจะพาทุกคนมาทำซาลาเปาไส้ถั่วแดงนะคะ และวิธีกวนไส้ถั่วแดงแบบง่ายๆนะคะ อยู่ต่างประเทศก็ทำได้เนาะ อยู่เมืองไทยก็ทำได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด เราก็ทำอาหารกินเองนะคะ เนื้อซาลาเปาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมากวนไส้ขนมกันก่อน เราใช้ไส้ถั่วแดงนะคะ สองทับสามคัพ สองถ้วยนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ล้างถั่วแดงให้สะอาดเลย เติมน้ำแล้วก็นำถั่วแดงไปต้มให้สุกนะคะ พอถั่วแดงสุกแล้วก็จะสุกนิ่มเปื่อยดีแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ต้มให้สุกให้เปื่อยเลยนะ มันจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาที่ปั่นมาปั่นแบบนี้นะคะ ถ้าใครใช้เครื่องปั่นน้ำปั่นผลไม้ ต้องรอให้ถั่วแดงเย็นก่อนนะคะ ถึงเราจะเอาไปปั่น ไม่งั้นเครื่องพังนะคะ แล้วเราก็เอาถั่วแดงที่เราปั่นมากรองสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อจะได้เนื้อไส้ถั่วแดงที่ละเอียดเนียนนุ่มน่ารับประทานนะ กรองแบบนี้นะคะ หนึ่งรอบ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เนื้อเนียนประมาณนี้นะ แล้วเราก็เทใส่หม้อ จากนั้นเติมน้ำตาลประมาณ เจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ ใครไม่ชอบหวานมากก็ประมาณ หกช้อนโต๊ะก็ได้นะ แล้วเราก็เติมน้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แบบนี้ กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเรากวนน้ำตาลกับน้ำมันและเกลือเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟประมาณไฟอ่อนๆค่อนข้างปานกลางนะคะ กวนส่วนผสมให้เป็นเนื้อขนมนะ อันนี้เบลใช้เวลากวนประมาณเกือบสองชั่วโมงได้นะคะ ก็จะได้ไส้ขนมแบบนี้นะ ใครที่เอาไปเอาไส้ถั่วแดงกวนไปทำขนมเปี๊ยกต้องกวนให้มันแห้งกว่านี้นะคะ ไม่งั้นเละนะ ถ้าไส้ซาลาเปากวนแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะชอบแห้งกว่านี้ก็ได้นะ พอเราได้ไส้ขนมแล้วนะ เราเราก็มาเตรียมตัวแป้งทำแป้งซาลาเปากันเลย ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ สองคัพ หรือใครจะใช้แป้งซาลาเปา แป้งตากิเลน แป้งเค้กก็ได้นะคะ ประมาณ สองคัพ ตามด้วยกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชานะ ยีสต์ผง สองช้อนชา ผงฟู สองช้อนชา แล้วเราก็ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ พอเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะ สามช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมนิดนึง นมจืดประมาณ สิบ ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่ทีละห้าก่อนนะ น้ำที่เห็นเป็นสีแดงๆนะคะ เป็นน้ำเปล่าผสมกับสีผสมอาหารนะคะ สีชมพูนะ เพราะว่าที่เราเห็นซาลาเปาข้างต้นก็เป็นซาลาเปาสีชมพูนะคะ เราก็มีน้ำเปล่าแล้วก็เติมสีผสมอาหารเข้าไปนะคะ ประมาณนิดนึงให้มันเป็นสีชมพูนะคะ เราค่อยๆเติมนมจืดนะคะ ทีละห้าช้อนโต๊ะแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งเป็นสามช้อนโต๊ะแบบนี้นะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดูว่านิ่มแล้วนะคะ เราก็ใช้มือนวด นวดแป้งเลยนะแบบนี้ นวดได้เรียบร้อยนะคะ เติมน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้แล้วเราก็นวดเลยทีนี้ ถ้ามันรู้สึกว่ามันนิ่มไปหรือว่ามันเยอะมันเละเกินไปเราก็โรยแป้งได้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ตัวแป้งก็จะนิ่มเหมือนเดิมนะ ก็จะนุ่มฟูเหมือนเดิมไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งที่เราผสมไว้ออกมานวดประมาณห้านาทีนะคะ ให้แป้งเนียนเข้ากันดีนะ โรยแป้งได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยถ้ามันติดมือนะ แบบนี้นวดนวดใช้อุ้งมือนะคะ ดันออกไปข้างหน้า แล้วก็นวดนวดแล้วดึงเข้าดึงเข้านะคะ แบบนี้พอเรานวดไปสักพักนะคะ เราก็จะได้ตัวขนมตัวแป้งนะคะ ที่เนียนแบบนี้เลยนะ จิ้มดูก็จะเป็นนุ่มๆนะคะ เราจะพักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ใช้แรปปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัว ตัวแป้งตัวนี้นะคะ เบลพักแป้งประมาณสามชั่วโมงได้นะคะ แล้วแต่อากาศนะ บางทีอากาศหนาวอากาศร้อนนะคะ เราพักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่าแบบนี้นะ แล้วเราก็จิ้มจิ้มใช้มือจิ้ม ไล่กลิ่นยีสต์ออกนะคะ ดึงตัวแป้งออกมานะ แล้วทีนี้ก็นวดสักนิดนึงนะคะ ให้กลิ่นยีสต์ออกไปนะ เรานวดสักนิดนึงให้ตัวแป้งเป็นกลมๆแบบนี้ แล้วเราแบ่งแป้งออกเป็นแปดก้อนนะคะ เราก็ผ่าครึ่งก่อนแบบนี้ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ใครจะเอาไปชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะ อันนี้เบลทำให้ดูแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าทำขายต้องเอาไปชั่งน้ำหนักให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ม้วนแป้งให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นนะคะเราจะรีดตัวแป้งนะคะ บางๆแบบนี้ ไม่ต้องรีดบางมากนะคะ แบบนี้ให้เป็นวงกลม แล้วใช้นิ้วมือของเรานะคะ จับด้านข้าง บีบให้เป็นวงกลมนะคะ บางๆ จากนั้นเราก็ตักไส้ที่เรากวนไว้นะคะ ใส่แบบนี้ แล้วก็ปิดเข้าหากันแบบนี้นะคะ สี่มุมนะคะ ปิดให้มิดนะคะ ไส้จะได้ไม่แตกนะ จับปิดให้มิดแบบนี้เลย แล้วเราก็คลึงเบาๆนะคะ ให้เป็นรูปวงกลมแบบนี้นะ รองด้วยกระดาษไขแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักแป้งอีก สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีนะคะ พอเราพักแป้ง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำซาลาเปามานึ่งอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ วางให้ห่างๆกันนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะขึ้นฟูติดกันนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ซาลาเปาแบบไส้ถั่วแดงสีชมพูแบบนี้นะคะ น่ารับประทานไหม แบบนี้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Happy Yummy Food ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ